ก็เลยเฮ้ยเคลลี่ Happy New Year ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงข้างๆสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าแล้วก็พูดกับเคลลี่ต่อแล้วก็หันไปมอง สองคนแล้วแบบเหรอ หันมาถามน้องๆก็ ทำหน้าเลียราดอะนึกออกมาทำหน้าเลียราดโตแล้วหลานก็ไม่ใช่เด็กๆก็โตแล้วแล้วก็ต่างคนต่างก็คงเคย ผ่านชีวิตมาบ้างนะครับก็ยินดีถ้าวันหนึ่งเขาพัฒนาจะเป็นแฟนกันก็ไม่ได้ไม่ติดอะไรเคลลี่ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการด้วยซ้ำ เขาจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนเราก็พร้อมยินดีนะครับก็จะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนพัฒนากันจะเป็นแฟนกันหรือจะหนักถึงแต่งงานได้ก็ยินดีแต่วันนี้เอาจริงๆก็คือไม่ได้รู้มาก่อนเพิ่งไปเจอที่ภูเก็ต พี่ก็ไปทานข้าวกับครอบครัวปกติแล้วก็เห็นเคลลี่ก่อน ก็เลยเฮ้ยเคลลี่ Happy New Year มาถึงก็ สวัสดีพี่ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงข้างๆสวัสดีค่ะเราก็หนึ่งคือไม่กล้าสบตามากเพราะไม่รู้ว่าเขามากับใครหรอกก็ไม่อยากให้เขาอึดอัด สวัสดีจ้าแล้วก็พูดกับเคลลี่ต่อสักประเดี๋ยวก็ผู้หญิงคนนี้ก็ลุกขึ้นไปหาภรรยาพี่แล้วก็กอดหอมแก้มสองข้างคิดถึงจังเลยเราก็เอ๊ะ เธอเป็นใคร เธอไปกอดเมียฉันแล้วบอกว่าคิดถึง คือใครเนี่ยหันไปดูอ้าวพลอยเหรอพลอยก็ตีก็เมื่อกี้หนูก็สวัสดีก็ไม่เห็นพูดเห็นแต่พี่เคลลี่ก็ฉันไม่รู้ว่าเป็นเธอ แล้วก็หันไปมอง สองคนแล้วแบบเหรอ หันมาถามน้องๆไม่ใช่ก็คือแค่แบบแล้วก็หันไปมองทั้งพลอยทั้งเคลลี่ก็ถามเคลลี่
จริงๆตอนนั้นมีถามมาหรือว่าตกใจอยู่
เหรอเหรอเนี่ยคือเขาจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาแต่เหรอของเราเราไม่รู้ว่าเหรอคืออะไรเขาก็แบบ ก็ ทำหน้าเลียราดอะนึกออกมาทำหน้าเลียราดก็ไม่ได้ force อะไรเพราะว่าโตแล้วหลานก็ไม่ใช่เด็กๆก็โตแล้วแล้วก็ต่างคนต่างก็คงเคย ผ่านชีวิตมาบ้างนะครับ ก็ยินดีถ้าวันหนึ่งเขาพัฒนาจะเป็นแฟนกันก็ไม่ได้ไม่ติดอะไรเคลลี่ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการด้วยซ้ำเจ้าพลอยก็เห็นมาตั้งแต่ อ้อนแต่ออกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากเพราะพลอยคุณพ่อคุณแม่เขาเลี้ยงมาดีมากนะครับถึงแม้จะเติบโตเมืองนอกแต่ว่าก็เลี้ยงเป็นไทยอ่ะเลี้ยงเป็นไทยมากแล้วก็เป็นหลานที่น่ารักครับก็ไม่ได้ติดอะไรนะไม่ได้แบบว่าไม่ต้องมาเกรงพี่เพราะว่าชีวิตทุกคนเลือกที่จะ มีที่จะเป็นได้อยู่แล้วครับพร้อมจะยินดีกับ ทุกสถานการณ์อ๋อเรารู้จักทั้งคู่อยู่แล้วแต่ว่าพอหลังจากเขาพ้นไปปั๊บก็หยิบโทรศัพท์เปิดอินเทอร์เน็ต
เช็คข่าว
เขาเป็นอะไรยังไงก็อะไรยังไงทำไมเราตกข่าวทำไมเราไม่รู้เรื่องวะอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดดูอ๋อก็คือเขาก็รู้จักกันมาสักพักหนึ่งเพราะว่าเท่าที่รู้เราก็คือรู้ว่าเคลลี่แต่งงานแล้วก็ เลิกกันไปเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเคลลี่ส่วนเขาจะพัฒนาจะมีใครใหม่หรือเขายังเป็นแค่เพื่อนกันอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องของเราครับ
แล้วตอนนั้นคือพี่เคลลี่บอกอะไรกับพี่แซมมากคะ
ไม่บอกหรอกเคลลี่เขาก็ถึงแม้จะเป็นน้องน้องเยอะแต่เขา ก็มีความเกรงใจนะครับเขาก็ ก็น่ารักเพราะฉะนั้นการที่จะ ก็เข้าใจการจะพูดถึงใครที่อยู่ข้างๆแล้วบอกเป็นนู่นเป็นนี่เราคุณคุยกันพอหรือยังงั้นเราไม่ต้องการไป force แต่ว่าตกลงเป็นอะไรกันเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องบอกถึงสถานภาพก็ได้เพราะว่า คนรู้จักกันก็รู้จักกันได้หลายรูปแบบด้วยกันไม่งั้นเราไม่จำเป็นต้อง force ว่าวันหนึ่งเขาพร้อมที่จะบอกว่า จะคบกันเป็นแฟนหรือพร้อมจะแต่งงานได้ยิ่งก็ดีใจด้วยครับเพราะเอาจริงๆเนี่ย มันก็เป็นชีวิตของเขาอยู่ดีนะครับแต่อันนี้ไม่มีอะไรเคลลี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเคลลี่ น่าเกลียดน่ากลัวอะไรภรรยาพี่เขามี Facebook กันก็เป็น friend กันพี่ไม่ค่อยได้เล่นมากนักก็เลยไม่ค่อยรู้เขาก็มีอัปเดตกันอยู่เรื่อยภรรยาพี่รู้จักครอบครัวพี่มากกว่าตัวพี่เองอีก <laughs> เพราะว่าเขาติดต่อคนนู้นคนนี้คนนั้นนะคนนี้ป่วยนะคนนี้คนคนนี้คนพอพี่ถามเรื่องนี้เขายังงงเลย ไม่รู้เรื่องเลย
ก็แปลกใจทั้งคู่
ไม่รู้เรื่องเลยอะฮะแค่นั้นเพราะว่าพี่มุกอ่ะก็พุ่งไปหาพลอยเพราะพี่มุกไม่รู้จักเคลลี่ ก็พุ่งไปหาพลอยแต่พี่อ่ะเห็นเคลลี่ก่อนทุกคนใส่หน้ากากไงครับเราก็จะเห็น ทุกคนใส่แมสเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะเห็นเคลลี่ในระยะไกลแล้วก็ไม่อยากจะไปก้าวก่ายว่าเคลลี่มากับผู้หญิงคนไหน เดี๋ยวจะไม่รู้อยู่ในวงการไหมหรืออะไรไหมเดี๋ยวจะทำให้เขาอึดอัดก็เหมือนเราเหมือนกันสมมติเราอยู่ตรงไหนแล้วใครมายุ่งกับเรามากบางครั้งเราก็อาจจะอึดอัดเช่นกัน